ช่วงนี้เสียงธรรมะหยุดลงแล้วเจ้าค่ะ เป็นเวลา 8:30 แล้ว วันนี้บรรยากาศสดชื่นรื่นรมมาก ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรฝนตกทั้งคืนเลยเจ้าค่ะ บรรยากาศของเราก็เดี๋ยวให้ดูนะ ตอนเช้าๆเราฟังธรรมกันไปแล้ว ในช่วงประมาณ 9 โมงเช้าก็จะถวายภัตตาหารเช้าให้ชมบรรยากาศเจ้าค่ะ ทุกคนสงสัยไหม มองไปรอบๆไม่มีใครเลย ไม่มีนักปฏิบัติเลยตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เจ้าคะ เนื่องจากว่าก็แจ้งไปแล้วศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตของเราเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมในการขัดเกลาจิตใจของตน เราจะต้องนำตนเข้ามาประพฤติดีเข้ามาปฏิบัติชอบด้วยตัวของเราเองแต่ว่าด้วยสภาวะการ ของเรียกว่า วิกฤตทางชีวิตแล้วกันวิกฤตทางชีวิตของมนุษย์คืออะไรส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่ที่สอบถาม คือการได้ยินเสียงความทุกข์ของมวลมนุษย์เราไม่ต้องไปนั่งสมาธิเข้าถึง ความคิดหรือว่าความทุกข์ของมนุษย์นะคะเพราะว่าเราคุยกันได้ เราเข้าใจซึ่งกันและกันเราสื่อสารกันได้ ยุคใหม่แล้วนะ ยุคใหม่แล้ว เราไม่ต้องไปนั่งสมาธิโทรจิตหากันเพราะเรามีโทรศัพท์เห็นไหมคะ โทรศัพท์โทรสาร เครื่องนำสัญญาณเขาเรียกว่ายานวิถีในยุคของพระศรีอริยเมตไตร เป็นยุคปัญญาประดิษฐ์เขาประดิษฐ์ขึ้นมาจากปัญญา เขาไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาจาก การมีฌานสมาบัติเขาจะเอาฌานสมาบัติที่เรากล่าวกันนั่นแหละ แล้วทีนี้พอโลกมันวิวัฒนาการทางด้านความคิดไป ปัญญาของมนุษย์มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยต้องเอาตัวธาตุตัวธรรมชาติที่เรามองไม่เห็นเอาญาณที่เรามองไม่เห็น มาทำให้เกิดกระบวนการทางความคิดออกมาเป็นตัวเป็นตนเขาเรียกว่าโลกใบใหม่ แห่งหูแก้วตาทิพย์ อันนี้เป็นยุคหูแก้วตาทิพย์แล้วนะคะโลกของเราก็คือความสวยงามความเจริญทางด้านวัตถุ เจริญไปมากแล้วยวดยานพาหนะจากแต่ก่อนเรานั่งเกวียนหรือว่าเดินเท้าพอการวิวัฒนาการทางความคิดของมนุษย์เนี่ยแหละก็จะเกิดปัญญาประดิษฐ์เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาจากการทดสอบทดลอง แล้วก็ได้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ออกมาใช้ในการ อำนวยความสุขให้กับมวลมนุษย์ในยุคนี้แล้วกันเนาะยุคของพระศรีอริยเมตไตรยวดยานพาหนะเห็นไหมยานนี่แหละเขาเรียกว่ายานที่จะพาเราเหาะไปไหนก็ได้ยุคนี้เราไม่ต้องนั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติเหาะไปหาลูกหลานที่ต่างประเทศแล้วเรามีเงินเราไปซื้อตั๋วนั่งเครื่องบินไปหาลูกของเราที่อยู่ต่างประเทศได้เลย หรือว่าเราจะเหาะไปหากัน อยู่ในประเทศก็ได้จะใกล้จะไกลเรามียานเขาเรียกว่ายานสัมผัสอันนี้คือสัมผัสได้จริงนะไม่ใช่ว่า สัมผัสด้วยจิตว่าตอนนี้คุณคิดอะไรคุณคิดไม่ดีหรือว่าอย่างนี้เราไม่ได้ไปอย่างรู้ความคิดของมวลมนุษย์แบบนั้นเพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นการอวดรู้อวดภูมิการข่มคนอื่นแล้วกันเนาะ ไม่ใช่น้อยใช้คำว่าการข่มคนอื่นเราจะไม่ไปดูวาระจิตของมนุษย์แบบนั้นนะยุคของพระศรีอริยเมตไตรมีอะไร เราจะถามกันดูแววตาดูสีหน้า ให้เราสัมผัสตัวตนเลย สีหน้าแบบนี้แววตาแบบนี้ ถ้าเราอยู่กับเพื่อน เราจะรู้ความรู้สึกเพื่อนหมายถึงเอาจิตสัมผัสจิตจิตเขาจะแสดงออกมาทางสีหน้าแววตาถูกต้องไหมคะ อันนี้เราเอาความจริงมาพูดกันนะยุคของเราเป็นยุคแห่งความจริงความจริงเนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วเพราะมันเป็นปัจจัตตังนะคะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สีหน้าแววตาถึงสีหน้าแววตาเนาะเราก็จะถามเพื่อนเพื่อนเราได้ว่าเฮ้ยเธอเป็นอะไรทำไมหน้าเศร้าจัง ขอบตาดำๆไม่ได้นอนหรอไปทำอะไร เป็นทุกข์เรื่องอะไรบอกเราหน่อยได้ไหมนี่เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าการสัมผัสทางจิตยุคของพระศรีอริยเมตไตรเราจะสัมผัสแบบนี้นะคะเราไม่ใช่ว่าฉันรู้นะ ว่าคุณคิดอะไรคุณคิดไม่ดีใช่ไหมไปคิดอยู่ไม่ ห้ามเลยข้อต้องห้ามของเราในยุคของพระศรีอริยเมตไตรก็คือ ห้ามไปชี้คนนู้นคนนี้ นี่คือการปฏิบัติแบบคนธรรมดานะคะ มีอะไรคือเราเอาจิตของเรานั่นแหละสัมผัสความรู้สึกของคนอื่นถ้าเขาเป็นทุกข์เราก็ถามเขาให้เขาระบายความทุกข์ออกมา เราเป็นเพื่อนเราจะช่วยเหลือเพื่อนยังไงถ้าเขาเป็นทุกข์ทางจิตใจทางครอบครัวเรื่องสามีภรรยาเราอย่า เขาเรียกว่าเราอย่าเข้าไปยุ่งให้มากนัก นะคะ อันนี้คือการปฏิบัตินะรู้วาระจิตของเพื่อนเราจะช่วยเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนแบบไหนหรือว่าเช้านี้เธอเป็นทุกข์ ในเมื่อเรารู้ว่าปัญหาชีวิตของเพื่อนเราเป็นอะไรเนี่ยในเรื่องเงินไหมเราก็ถามได้เลยว่าเพื่อนมีตังกินข้าวไหมถ้าไม่มีเอากับเราได้นะ นี่คือเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเหลือกันไม่ว่าจะยามทุกข์หรือว่ายามสุขให้หยิบยื่นช่วยเหลือแบ่งปันเสียสละ มีความซื่อสัตย์ในตนแล้วก็สม่ำเสมอในการช่วยเหลือแบบนี้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีนี่คือยุทธของเรานะคะโทรจิตของเราเราจะใช้โทรศัพท์แทนการโทรจิต การเข้าฌานสมาบัติของเราการเหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนลุยไฟไต่น้ำเราจะอาศัยปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์ นะคะการเหาะของเราเราจะนั่งเครื่องบินกายหยาบของเราเหาะได้นะยุคพระศรีอริยเมตไตรไม่ใช่เพียงแค่เหาะแค่จิตถ้าเราเหาะแค่จิตก็คือเราสื่อความคิดถึงเผื่อว่าเรามีลูกอยู่ต่างประเทศเนาะเราก็สื่อเฮ้ยคิดถึงลูกจัง ทีนี้เราก็อยากหยิบโทรศัพท์ของเราที่เรียกว่าหูทิพย์ตาทิพย์ วิดีโอคอลไปหา ลูกสาวลูกชายของเราที่ต่างประเทศได้เลยหรือว่าเราอยู่ตรงนี้เราคิดถึงลูกหลานของเราที่ทำงานอยู่กรุงเทพเราอยู่ ต่างจังหวัดเราคิดถึงลูกหลานที่ทำงานต่างประเทศเราก็หยิบ หูแก้วตาทิพย์ของเราขึ้นมานะคะ เราก็เอาแก้วจิตแก้วใจของเรานี่แหละสื่อความรู้สึกแสดงออกมาเลยวิดีโอคอลไปหาลูกเลยอันนี้คือโทรจิตที่สื่อสารญาณอันเป็นมงคล มองเห็นได้สัมผัสได้ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรของจริงนะคะยุคของเราทุกอย่างจะ เขาเรียกว่านำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นี่คือยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะคะปัญญาจะนำออกมาใช้ ในการสร้างสรรค์ create สิ่งที่เป็นประโยชน์ในยุคของเราเจ้าค่ะเอาวันนี้เดี๋ยวเยอะไปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถึงเวลาที่ พี่น้องของเราจะถวายภัตตาหารเช้าแล้ว สาธุเจ้าค่ะ